ไปเที่ยวกันดีกว่านะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพราะว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีเขาได้ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานีครับจัดงานที่มีชื่อว่าเปิดเมืองเตรียมบุญเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นี่เป็นโอกาสสำคัญเลยนะครับที่จะเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีของการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิชุกรกุหลาบศรีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและประชาชนทั่วไปร่วมกันจัดงานกิจกรรมนะครับที่มีชื่อว่าเปิดเมืองเตรียมบุญเข้าพรรษาอุบลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกิจกรรมกราบสักการะพระธาตุหนองบัวกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนการรณรงค์ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัดและสถานที่ตกแต่งต้นเทียนพรรษาโดยที่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนชุมชนนักเรียนนักศึกษาเพื่อแสดงความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีในห้วงเทศกาลงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานั่นเองครับและเพื่อเป็นการร่วมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับได้ร่วมกันรับประทานข้าวปุ้นนะครับหรือว่าขนมจีนฟรีโดยมีจำนวนของขนมจีนเนี่ยนะครับน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัมนะครับก็แหมสอดคล้องกับโอกาสดีๆที่ครบรอบหนึ่งร้อยสิบสี่
อืม
ปีเลยนะครับมีการให้บริการพี่น้องประชาชนแบบไม่เสียเงินด้วยนะครับ
ค่ะ นี่สาธิตการทำขนมจีนแบบเส้นสดๆด้วยเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชม